ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาซ่อมกางเกงช่างปูน ที่ขาดแบบนี้กันนะครับ เราจะเลาะกระเป๋าก่อนนะครับ กางเกงช่างปูนเป็นกางเกงผ้าที่ผุมากนะครับ เพราะว่าปูนจะกัดเนื้อผ้านะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการปะก็จะปะกว้างเป็นพิเศษนะครับ กางเกงช่างปูนแบบนี้ ไม่ต้องการความสวยงามนะครับ แต่ต้องการความแข็งแรงมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ เลาะกระเป๋าแล้วก็เลาะ ขาในนะครับ เพื่อที่จะสามารถเข้าป่าได้นะครับ เก็บขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เก็บขี้ด้ายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปปะกันนะครับ ผ้าที่ใช้รองปะเป็นผ้าสแลกซาการ่านะครับ ซึ่งมีความยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรงมากนะครับ เราไม่สามารถใช้ผ้ายีนรองปะได้นะครับ เพราะอาจจะแข็งเป็นก้อนแล้วทำให้ขาดต่อได้นะครับ เราเย็บตะเข็บต่างๆให้ติดกับผ้ารองปะก่อนนะครับเพื่อนๆ เย็บยึดเป็นจุดๆแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ดึงแผลให้เข้ามาชิดกันให้มากที่สุดนะครับเพื่อนๆ จัดระเบียบให้สวยงามนะครับ หลังจากนั้นย้ำเลยนะครับเพื่อนๆ ย้ำห่างๆให้ ชิ้นงานกับผ้ารองปะติดกันก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราถึงจะ ปะละเอียดอีกทีนะครับ แต่ละแผลทำเหมือนกันเรื่อยๆนะครับ ปะห่างๆให้ ชิ้นงานกับผ้ารองปะติดกันก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ย้ำละเอียดละเอียดอีกทีนะครับเพื่อนๆ ย้ำไปเรื่อยๆจนแผล ที่เราปะเต็มนะครับ เนื้อแผลจะต้องเต็ม เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เห็นผ้ารองปะได้ไหมเห็นได้นะครับ แต่ว่า ตัวชิ้นที่เราปะจะต้องแข็งแรงนะครับ หลังจากนั้นย้ำออกจากแผลอีกประมาณสองนิ้วนะครับ เพื่อยึดแผลกับผ้ารองปะให้ติดกันนะครับ หลังจากนั้นเย็บก้นกระเป๋าติดให้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เย็บก้นกระเป๋าติดให้เหมือนเดิม ครับ ทำการยึดให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นทำการเข้าขาในนะครับ ตรงนี้เขามีจีบก็จีบให้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ขาในต้องเย็บอย่างน้อยสองรอบนะครับ สามรอบได้ยิ่งดีนะครับ ครับ งานที่ปะแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ งานพวกนี้ไม่ต้องการความสวยงามนะครับ แต่ต้องการความแข็งแรงมากกว่านะครับ เพราะกางเกงช่างปูนเป็นงานที่ถูกปูนกัดอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นช่างเขาก็จะไม่ค่อยซื้อใหม่นะครับ ก็จะปะใช้แบบนี้นะครับ แบ่งปันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ